ดูบรรยากาศรอบๆ ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่น่าน อันนี้จะเป็นร้านพิซซ่านะครับ พิซซ่า เป็นฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำนะครับ ทีนี้จะมีพิซซ่าแล้วก็เครื่องดื่ม นี่เป็นร้านนะครับ ดูบรรยากาศ บรรยากาศสวยมาก ตอนนี้อากาศกำลังดีแล้วครับ ตอนนี้อยู่ประมาณตอนเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ คนเยอะมากก็เลยสั่งกลับบ้าน
ใจหายใจคว่ำแวบเลยนึกว่าหาย เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 300 320 อะ 320
ดูบรรยากาศรอบๆ ครับผม ข้างล่างจะเป็นทุ่งนานะครับ สวยมาก
แม่เด็กคันไอ้ร้านนั้นเมื่อกี้
นี่ก็คันนี่
อุ้ย
เฮ้ย สวยเลย เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาปอลฟาร์ม
ฟาร์มอะไรนะ
ฟาร์มเห็ด ฟาร์มเห็ด
นี่ มัชรูม พิซซ่า หัวหอม มัชรูม
หัวน้ำ หัว อากาศดีมากจ้ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นแล้ว
โอ้ อ๋อ กดแล้ว ตัดออกด้วยนะคะ
กินอย่างนี้แหละ
กินเลย กินเลย โอเค ตัดก่อน
ดูบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆ นะครับ บรรยากาศรอบๆ นะครับ
กินก่อน ลองท้องก่อนทุกคน
กล้องหน้านะเนี่ย
กินก่อนนะ
ทำอย่างนี้ก็สวย
เดี๋ยวชูนี่ก่อน พิซซ่า พิซซ่าเห็ดนะครับ พิซซ่า
มีแต่เห็ดนะ
เห็ดค่ะ สวยไหมคะ
แม่หนูกิน
น่ากินมากเลย
เออ เดี๋ยว
ดู ดู ดูท่ากินก่อน ดู โอ้โห กินนี่
คนสวยไง
ไม่เข้ากับหน้าตาเลยกิน
คนสวยไงก็รอดค่ะ
ทำปากให้มันกว้างๆ ตอน MK สิ
นี่ MK
ตอนนี้
อ่ะ กิน กิน กิน
บาย กินก่อนนะคะ
เออ ก็ไม่ต้องนี่แหละ
ทำไมแม่สวยอ่ะ
เออ ทำไมแม่สวย
เอาไหม
กินร้อนๆ คือดี
ไหนซอสอ่ะ
ซอสอะไรที่ฉีกวิธีเดียว
อ๋อเหรอ
กัด อะไรดี
ฮะ บิดอ่ะ
ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ รับประทานกันเสร็จแล้ว กำลังจะกลับนะครับ บรรยากาศดีมากเลยตอนนี้ บรรยากาศกำลังดีเลย จะกลับแล้วจ้ะ ขอบคุณแม่ก่อน
เดินทางไปที่พัก อันนี้เป็นฟาร์มเห็ดหัวน้ำ
ดูทาง ดูทาง ทางมัน
สูงมาก
มันชันอยู่ก็เลยต้องประคอง
แม่ 5 เดือนแล้วค่ะ แม่พาลูกเที่ยว
ค่อยๆ ขึ้น ค่อยๆ ขึ้น
อากาศดีมาก ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ 20 องศาจ้ะ
ว่าถ่ายรูปเหรอ
ตอนเช้ามีหมอกตลอดทางเลย
ฟาร์มนี่ไง
โอเค ครับ ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำ จะกลับแล้ว ค่ำแล้ว ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้ว คุณภรรยาระวังหน่อยค่ะ ค่ะ คุณแม่ขา ค่ะ ทางเข้า อันนี้เป็นลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถ
เราไม่ไปถ่ายตรงนั้นเหรอ
ทางชันมาก
หน้าร้อนอากาศจะเย็นไหม
เหนื่อยบ่ เหนื่อยบ่
เหนื่อย ดู จะฟังจากเสียงหายใจ <laughs> จมูกบานเลยจ้ะ มันก็เขาไม่เยอะหรอก แต่ว่า ช่วงนี้คุณแม่พาลูกเที่ยวตอน 5 เดือน วันนี้มาน่าน 3 วัน 2 คืน ชอบอากาศมาก
โอเค โอเค โอเค
เอาเป็นรั้วไหนอะ เป็นรั้ว
โอเค งั้นขอกลับก่อนนะครับ
บาย
อันนี้เป็นทางขึ้นทางลง ทางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เขากำลังสร้างใหม่อยู่
แงนมองไปบนฟ้า เห็นเป็นหมอกขาว ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว เหมือนกับเธอและฉัน ความรักที่ผ่านมานั้น ไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน แงนมองไปบนฟ้า เห็นเป็นหมอกขาว ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว เหมือนกับเธอและฉัน ความรักที่ผ่านมานั้น ไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน แก้วที่มันแตกอยากจะต่อให้เหมือนเก่า รักที่ปวดร้าวส่งกระทบถึงใจเรา หันไปทางไหนก็เจอแต่เรื่องเก่าๆ ขนาดนั่งดู Netflix ก็เปิดเจอแต่หนังเศร้า รักเรามันจืดเริ่มไม่หวานเหมือนวันเก่า ใจมันแตกร้าวเพราะการกระทำของสองเรา